สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงน้ำตาล มีภารกิจที่จะต้องเอาตู้น้ำมันนะครับ ไปส่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็ เป็นตู้น้ำมันมือหนึ่งนะครับวันนี้เป็นตู้น้ำมันใหม่ มือหนึ่งก็ ลุงน้ำตาลเนี่ยก็มีคอนเน็กกับบริษัท ที่ผลิตนะครับก็ลุงน้ำตาลเนี่ย จะออเดอร์ไปที่บริษัทที่ผลิตให้ลุงน้ำตาลนะครับแล้วก็ ผลิตเสร็จลุงน้ำตาลก็ เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ แล้ว อาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมลุงน้ำตาลไม่ประกอบเองก็ไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าจะเป็นลุงน้ำตาลประกอบหรือใครประกอบหรือว่าที่บริษัทประกอบมันก็เหมือนกันครับ ลุงน้ำตาลแค่โอเคก็ มี connection กับทางบริษัทก็โอเค เวลาลุงน้ำตาลต้องการกี่ตู้เนี่ยลุงน้ำตาลก็ให้บริษัทประกอบให้ แล้วก็เอาไปส่งให้ ลูกค้านะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เนี่ยอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ เส้น แหลมฉบังจะไปกรุงเทพนะครับเนี่ย ภารกิจลุงน้ำตาลวันนี้ก็เอาตู้น้ำมันไปส่งที่แถว วัดดอนยายหอมนะครับ นครปฐมอยู่ในตัวอำเภอเมืองเลย ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลต้องวิ่งไปที่บริษัทก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเอาตู้ หรือบางทีอาจจะให้ที่บริษัทเนี่ย ใส่รถของบริษัทนะครับ เอาไปเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันแหละไม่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 ถึงกับไกลกันมาก เพราะว่าด้านหลังของรถลุงน้ำตาลนี่ก็อุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมตู้น้ำมันนี่ เกือบเต็มนะครับเกือบเต็มหลังรถละ <coughs> ก็อาจจะ ให้ที่บริษัทเนี่ยช่วยเอาไปเอาไปด้วย ไปไปกันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันการติดตั้งตู้น้ำมันของลุงน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับวัดดอนยายหอม ก็เหลืออีกประมาณ สามสี่ กิโล ก็เป็นวัดที่ลุงน้ำตาลก็ได้ยินมานานแล้วแต่ไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับจะมีหลวงพ่ออะไรดังๆเนี่ยหลวงพ่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ เพราะลุงน้ำตาลก็มีพระองค์นี้อยู่หลวงพ่อองค์นี้อยู่ ก็ ระหว่างรอให้ทีมงานนะครับเอาตู้ตามมานะครับก็ ว่าจะไปเดินดู วัดดอนยายหอมนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว่า บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ส่วน เสร็จจากการติดตั้งตู้น้ำมันลุงน้ำตาลก็ว่าจะไปดูองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ไปไปกันเลยครับเพื่อนๆ ไป วัดยายหอมวัดดอนยายหอมก่อน ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เข้ามาถึงวัดดอนยายหอมแล้วครับ ก็ขี่เข้ามาชมวัดนิดนึง มาเดินดูบรรยากาศในวัดนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอม ก็ในวัดบรรยากาศในวัดก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถ เขาก็จะมีเสาร์อาทิตย์ด้วยปะ เดี๋ยวจอดลงไปดูนิดนึง นี่นะครับ ระหว่างรอนะครับก็มาเดินดูตึกอ่าตึกนี้เป็นตึกกรรมฐานนะครับบูรพาจารย์ หลวงพ่อ อะไรแช่ม สองห้าสามศูนย์สามศูนย์สามหนึ่งไม่รู้ไกล โอ้ยนี่ แต่ก่อนมีพี่มีนะคันที่พี่มีซูซูกิ ไปเดี๋ยวเดินไปดู บรรยากาศด้านในวัดนะครับ ครับครับเดี๋ยวเดินดูกันครับพี่ ก็มี แบบนี้ มีเหมือนจริงๆนครปฐมก็เป็นแหล่งทำนานะครับเป็นนาเยอะ จะทำนาทำอะไรกันเยอะ ก็มาเดินดู ก็เดี๋ยวขึ้นไปกราบ พระด้านบนกัน ด้านข้างๆนี่ก็จะเป็นประมาณกุฏิประมาณอะไรนะครับ กุฏิเป็น เอ่ออะไรเนี่ย ศาลาน่าจะอยู่ด้านหน้า ด้านหลังนี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็มีตู้ปลากัปตันแจ็ค มีปลาหลายๆชนิด ปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาถึงจุดที่จะติดตั้งตู้น้ำมันแล้วนะครับดูนะครับ ตอนนี้ น้องที่สั่งตู้น้ำมันไว้เนี่ยก็ ทำที่ เก็บตู้นะครับอย่างมาตรฐานเลยมาตรฐานสวยงามประตูทึบแล้วสามารถประตูเนี่ยสามารถเปิดได้สองฝั่ง ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ซึ่งจะสะดวกเวลาเอาน้ำมันเข้าไปเติม เวลาเอาน้ำมันเข้าไปเติมเวลามีปัญหาแล้วเข้าไปซ่อมบำรุงนะครับ ก็ มาตรฐานดีนะครับทำแบบนี้ แล้วก็ <coughs> บุด้านข้างไว้ อย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ทีมงานเอาตู้มาส่งนะครับ แล้วก็จะได้ เทสระบบนะครับเทสระบบที่จะ อ่าเทสระบบว่าใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะสอนระบบให้น้องนะครับ ที่สั่งตู้สอนการตั้ง ราคาตั้งอะไรพวกนี้เบื้องต้น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ
ทำนั่นทำนี่ว่าเออพอวันพอแล้วตอนเช้าอ่ะ
อ่ะตอนนี้ทีมงานก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาลงมาเพื่อใส่นะครับแล้วก็เดินระบบ ไป แล้วก็เอาไปเดินใส่ระบบ มาตอนนี้ก็กำลังติดตั้งเดี๋ยวถอดพลาสติกออกกัน ก็ เดี๋ยวตอนนี้น้องซื้อน้ำมันมาละสี่ประมาณสี่สิบลิตร เดี๋ยวจะเอาลองมาเทสนะครับ ก็สดสดร้อนร้อนอ่าสดสดร้อนร้อนเพิ่งช่างตวงวัดเพิ่งมาตรวจให้นะครับ มาตรวจตีตาให้
ให้มัน ฝาตู้มันเปิดได้นะเพราะว่าเหมือนจะติดตรงนี้หน่อย ติดไหมไม่ติด
นี่ครับช่างตวง
อ่าไม่ติด
ช่างตวงวัดเพิ่งมาตีตาตีอะไรให้
อ่าเออให้มันจะพอดีมันเปิดเออเปิดโอ้พอดีเป๊ะเลย งั้นงั้นเอาหน้ามาสุดเลยครับพี่ เพราะมันพอดีเป๊ะเลย
อืม แสดงว่าเราถูกใช่ไหม
เหมือนเพราะว่าพี่คนที่เขาทำอ่ะเขาบอกเขาเคยทำให้กับเพื่อนเขาอ่ะ เออพอดีแบบเปิดได้ด้วย
เก็บมาฝั่งนี้ก็ได้
ถึงเวลามันไม่มีอะไรกั้นแล้วมันแค่นี้ เออนี่ดี มันพอดีเป๊ะจริงๆนะ
อืม
แล้วเข้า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 ไปเข้า
เฮ้ยแสดง แสดงว่าคนที่เขาทำเขาเขาวัดขนาดไว้แล้วนะเนี่ย
เหมือนเขากักเอาไว้แล้วเพราะว่าเขาเคยทำได้
อืม ช่างที่ทำเนี่ยวัดไว้พอดีเป๊ะเลยนะครับช่างที่ ทำผู้รับเหมา
มันเปิดไอ้นี่ติดติดอ่ะ
ติดไหม
มันติดนิดนึง
นิดนึงใช่ไหม
นิดนึง ต้องยังไงดีเอาต้องถอยเข้าไปไหมเปิดเข้าไปนิดนึงไหมมันติดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้ไข ไปตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเอาเข้าไปด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เอาน้ำมันเติมแล้วเทสระบบ ตัวอันนี้เป็นตัวรับแบงค์ จี เจ็ด นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ที่ สั่งมาใช้ ก็ลองดูนะครับลองใช้ไปก่อน จี เจ็ด คือ น้องสดเขาบอกว่า
เจ็ดสิบตรงนี้
มันกินแบงค์ง่ายกว่าพวก เอ็น เค ที เค นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะกินง่ายเปล่า
เพราะว่าวันนี้ช่างไฟเขาก็จะมาแต่เขาก็เลื่อนหัว
นี่นะครับ จี เจ็ด
มันยาวไหมยาวหรืออยู่ใช่ไหม
ส่วนบอร์ดนี่ก็ใช้ของบอร์ดสีนะครับ บางคนก็เรียกบอร์ดซิงเกอร์ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับนี่นะครับช่างตรงวัดเพิ่งมาตรวจให้เมื่อ สดสดร้อนๆเลยนะครับเนี่ย ปีหกเจ็ด <coughs> โอเค ประทับตาเรียบร้อย นี่นะครับตาจากกระทรวงพลังงาน เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเอาน้ำมันมาเทส อ่ะเทส อ่ะเทส เดี๋ยวให้น้องให้น้องมันกรอก ก็เดี๋ยวให้น้อง เขากรอกตอนนี้ มาดูระบบนะครับของพี่สีนะครับจะหน้าจอจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งเดี๋ยวจะ เทสลองเติมลองอะไรเสร็จก็จะสอนให้น้องเขาตั้งราคาตั้งอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาน้ำมันใส่เข้าไป เพื่อเทสนะครับนี่ก็ถังดับเพลิงนะครับ แถมมากระตู้ ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ คืออย่างที่เคยบอกนะครับ ตู้น้ำมันจะมีสองรุ่นนะครับรุ่นตู้เต็ม ตู้เต็มกับตู้ที่มีชั้นวางข้างหลังนะครับ เนี่ย ชั้นวางข้างหลังข้อดีก็คือเขาจะสามารถวางถังย่อยที่เราไปซื้อน้ำมันมาเติมนะครับวางไว้ด้านหลังนี้ แต่ถ้าตู้เต็มก็คือมันจะไม่สามารถ วางถังได้มันก็จะ ต้อง เอารถจอดไปข้างๆนะครับหรือจอดข้างหน้าเนี่ยเพื่อสูบอ่าเพื่อ ดูดน้ำมันเข้าไปซึ่งมันจะลำบากนะครับแต่อย่างเงี้ย เป็นตู้ที่มีด้านหลังแบบนี้ มันจะสามารถ อย่างอย่าง มันจะสามารถเอาถังย่อยนะครับมาวางด้านหลังแบบนี้ นี่นะครับประโยชน์ของการถังรุ่นนี้นะครับตู้รุ่นนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวกำลัง จะเดินกาวให้นะครับเนี่ยแท่งทองแดง เดินเพื่อเดินกาวไว้เดินกาวไปเพื่อกันฟ้าลงนะครับ โอ้แดดตอนนี้สุดยอด มาตอนนี้ กำลัง เดินกาวนะครับ ตอกลงดินไป ตอนนี้ก็ตอกสายแท่งแท่งกาวลงไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะเดินสายขึ้นมาที่ตู้ มาตอนนี้ก็เติมหมดยัง
อันนี้ยังไม่เติมครับ
ยังยังมีอีกถังหนึ่ง
อันนี้ยัง
มึงเขาอัพกันห้าร้อยมึงก็ไปตัดราคาเขาสามร้อยเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ ตอกเสา อ่าสายดิน อ่า
มันจะมีผลกับระดับวัดข้างใน
เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาจะมาลองเทสลองอะไร
เพราะว่านี่มันเอากระเบื้องรองข้างหลัง
มันจะมี
ไม่มีผลครับเพราะว่าถ้าเป็นความหลอดจะมีผลตัวนี้จะอ่านเป็นด้วยเซ็นเซอร์มันไม่ได้อ่านด้วยระดับ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ ไม่มีผลครับผม
เอียงแล้วใช่ไหมหนุนหนุนแล้วใช่ไหมนะถ้าหนุนปุ๊บหน้ามันจะต่ำเมื่อกี้พี่ก็จะมาหนุนแบบที่บอกให้เอามาหนุนแบบนี้ หน้ามันจะต่ำลงหน่อย
อ่า
มันจะห่างสัก มิลหนึ่งสองมิลน่ะพอดี ก็เมื่อกี้พี่ก็จะไปหากระเบื้องแบบนี้มาลองเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ให้หน้ามันไอ้นี่ลง โอเคตอนนี้ก็เอากระเบื้องมามาหนุนด้านหลังเพื่อให้หน้ามันเอียงมานิดนึงเพื่อการเปิดประตูจะได้สะดวกขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไป เดี๋ยวมาสอนน้องเขาตั้งระบบ ก็เดี๋ยวจะสอนให้น้องเขาตั้งราคากับแอดน้ำมัน นี่นะครับเพราะว่า ตัวอื่นน่ะคือมันตั้งมาตั้งมาสำเร็จรูปจากโรงงานแล้ว ไม่อยากให้ผู้ใช้เนี่ยต้องไปไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็คือตั้งราคาน้ำมันเดี๋ยวสอนสอนสอนน้องเขาเลย ออกก่อนก็ได้ จะได้สอนน้องเขาเลยทีเดียว จะได้สอนให้เขาตั้งราคาแล้วก็แอดน้ำมัน ตอนนี้ก็กำลังไล่น้ำมันอยู่นะครับตั้งระบบไล่น้ำมัน พอดี เครื่องของลุงน้ำตาลนะมันรู้สึกจะมีปัญหานะครับเครื่องถ่ายวิดีโอเมื่อกี้ทีมงานก็ เทสระบบ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่ม
อ่า ไล่น้ำมันน้ำมันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็นี้ลองหยอดแบงค์หยอดเหรียญนะครับ นี่นะครับก็หยอดแบงค์หยอดเหรียญ ก็ จี เจ็ด ตัวนี้ก็กินดีนะครับจากที่ดู เดี๋ยว นี่ เสียงการทำงานก็โอเคทุกอย่าง ก็เดี๋ยวจะสอนให้น้องเขาตั้งราคากับน้ำมันนะครับ ไล่อากาศไปก่อนนะนี้ กี้ไล่ไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ไล่แล้ว อันนี้ก็หยอด
ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันกล้องน็อก <laughs> เครื่องนั้นมันน็อก
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอเคใช้แล้วทีนี้เอาไปเดี๋ยว เดี๋ยว อ่าลองอีกทีอ่ะ เดี๋ยวดู จี เจ็ด กินดีไหมเออกินดีว่ะ
สวัสดีค่ะกรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสี
เออ กินดีนะ กินง่ายดี จะมาดูว่าตรงลิตรหรือเปล่ากันนะครับ ก็ทุกครั้งที่ตรงลิตรเนี่ยมันก็จะถึงที่ขอบนะครับ อ่ะก็ มาดูกันนะครับว่าตรงลิตรไหมไม่ตรงก็เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่นะครับ ถ้าตรงแล้วก็ไม่เป็นไร โอเค
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ตรงลิตรนะครับ นี่นะครับตรงลิตรพอดีเป๊ะ ไปเดี๋ยวก็จะสอนให้น้องเขาตั้งราคาน้ำมันนะครับตั้งราคาแอดน้ำมัน
ลองเลยนะ
ตอนนี้ก็ให้น้องสด สาธิต
ลูกค้าเขาไม่รู้หรอก
ไม่รู้ไม่ได้ได้แต่แต่อธิบายฟัง
พูดเออลูกค้าไม่รู้หรอก ไม่ครับ
แต่หยอดเข้าไปนะด้านนี้หยอดสมมติมันไม่กิน
ก็ตอนนี้อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลของแบงค์โพลิเมอร์นะครับว่า
ก็จับลองดูเลยนะ
อ่าพอหยอดเข้าไปจะมีบอกนะ
เพราะว่า แบงค์โพลิเมอร์เนี่ยข้อเสียคือมันจะแข็งเวลาพับเป็นเนินเป็นอะไรเนี่ยมันจะกินยากเป็นเหลี่ยมนะครับมันจะเข้าไปค้ำ
ต้องบีบหัวจ่ายแล้ว
มันจะกินยาก
อ๋อ
แล้วก็กดปุ่มสีเขียวถ้ากดปุ่มสีเขียวก่อนบีบหัวจ่ายน้ำมันจะไม่ออก
ครับ
แต่ตู้ก็จะเตือนว่าให้บีบหัวจ่าย
อ่า
ให้กลับมาบีบหัวจ่ายแล้วกดปุ่มสีเขียว
ที่หัวจ้า
อ่า ถ้าบางคน
เพราะเพราะไม่มีใครแน่พื้นที่แห้ง
อ่า บางคนไม่ฟังไม่อ่านบีบไม่บีบกดย้ำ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 สายข้างในอาจจะหลุดได้แรงอัด
อืม ครับ
อืม แล้วกดปุ่มสตาร์ท
มา
มันจะออกนะ
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่าพอตวงลิตรนี้คือไล่ไว้ ตวงตวงลิตรครับสักสองวันตวงทีสมมติว่าเราตั้งลิตรละยี่สิบบาทเนาะครับก็หยอดจากยี่สิบบาทแล้วกดสตาร์ทลิตรนึงก็อยู่ประมาณนี้
ก็
สมมติว่าพี่ตั้งลิตรสี่สิบพี่หยอด
ตอนนี้ให้อธิบายการ ตั้งค่าการอะไรนะครับการใช้ตู้
เดี๋ยวขอผมไอ้นี่ได้ไหมครับเดี๋ยวลอง ขอผมเติมทีได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ให้แต่ผม
เดี๋ยวให้เทสหมดเลยเดี๋ยวเราให้ลองทำหมด
อ่ะ ของเมื่อกี้เนี่ยว่าแต่ว่าไอ้ ไอ้กดหัวใจอ่ะ
อ่าไม่เดี๋ยวจะให้ทำหมดตอนนี้ขั้นตอนอธิบายเดี๋ยวจะให้เราทำเองแล้วก็ตั้งราคาตั้งราคาตั้งปริมาณน้ำมัน
ครับ
เดี๋ยวจะสอนให้ตั้งเองเลย ตอนนี้ปริมาณน้ำมันมันอยู่ร้อยร้อยเก้าสี่ใช่ไหม
ครับ
เวลาตั้งเราต้องตั้งตามจริงนะว่าน้ำมันมีในตู้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเก้าสิบสี่ทำไมมันมีร้อยเก้าสิบ
อันนี้ผมหลอกมันอยู่
อ๋อ
อ่าวิธีการตั้งราคาขาย
ไปเดี๋ยว ตั้งราคาขาย อ่ะให้ทีมงาน
ปุ่มขาวกับปุ่มเหลืองนะ อ่าปุ่มขาวปุ่มปุ่มปุ่มขาวยิงนู้นปุ่มเหลืองตรงนี้อ่าวิธีการตั้งราคาขายให้กดปุ่มเหลืองแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยเลยนะกดแล้วมันจะล็อก
ไม่ต้อง อ่า
อ่ะ
โอเคดูหน้าตู้ครับ
โอเค มา
นี่ต้องราคาขายนะครับกดปุ่มตัวเลขก่อน
กดตัวเลขหลักหน้าก่อน
เลขตัวอ่าอันนี้หลักอันนี้หลักสิบนี่หลักหน่วยที่แตกต่างกดนะตั้งเท่าไหร่
อ่า
เราจะขายลิตรละเท่าไหร่เราตั้งราคานั้นอ่ะกดปุ่มแดงเลื่อนไป อ่ะแล้วก็สมมุติจะขายสี่สิบห้าเราก็กดไปที่สี่สิบห้า แล้วกดปุ่มแดงเลื่อน
ก็จะ
ถ้าถ้าเราจะจบโปรแกรมเราก็เลื่อนไปเลย มันก็จะเข้าหน้าปกติละ
นี่คือวิธีการตั้งราคาขายต่อไป อ๋อด้านหลังครับ
ไปทีนี้ไปสอนวิธีการตั้ง
ให้กด ไม่ใช่ว่าจนกว่าจะดังนะกดแค่
การตั้งปริมาณน้ำมันนะครับ อ่ะได้แล้ว
ขึ้นมันจะขึ้น เอ ดี สองร้อย
อ่า
ถ้าเราลงเต็มสองร้อยลิตรเรากดแดงได้เลย
ครับ
สมมติเราลงไม่เต็มเนาะพี่ลงกี่ลิตรฮะ
ครับ ผมมาไม่ลงลงไม่รู้เพราะว่าเพราะว่ามันผมเอาประมาณเจ็ดร้อยบาท
สี่สิบลิตร
อ่าประมาณก็ได้
อ่ามัน
คร่าวๆ
ก็สี่สิบลิตร
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าดู
<laughs>
เจ็ดร้อยก็ประมาณสามสิบแปดลิตรป่ะ
เจ็ด ร้อยหาร สามสิบแปดจุดห้าห้า สามสิบแปดลิตร
สามสิบแปด
สองสามสามสิบหก
ลงอ่าแล้วกดเขียว
อ่า
อ่ะก็ไปตั้งให้เป็นสามสิบหก
แค่เลขสามสิบครับ กดแค่กดแค่เลขสามสิบก็ปล่อยกันแล้ว
อ๋อบวกแค่อย่างเงี้ย
อ่าปล่อยทันนะ อ่าพอละกดปล่อยกดปล่อยเลขสามสิบหกครับ
กดปล่อยกดปล่อยให้เป็นสามสิบหก
อ่า
อ่ะกดปุ่มแดงเลยมันก็จะจบ
เด้งกันอยู่นี่
อ่า
โปรแกรม
อ่าถ้ามีลูกค้าเติมก็ลดลงเรื่อยๆ
ครับ อ่า
แต่ตู้นี้มันจะไม่ดูดูตรงนี้คือดูน้ำมันไปคร่าวๆนะเพราะยิ่งนานไปอาจจะคลาดเคลื่อนได้แต่ระบบตัดมันจะเป็นระบบตัดที่ลูกลอย
ครับ ครับ อ่าครับแล้วอย่างนี้ผมจะรู้ได้ไงว่ามันจะตรงกับที่ในที่ที่ผม ใส่ใส่ใส่ข้อมูลไปกับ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 ในถังตรงกัน
อันนี้มันเอาไว้ดูคร่าวๆคร่าวๆแต่ที่สามารถกรอกเลขเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่
ครับ อืมอืมอืม
อ่าถ้าน้ำมันหมดมันจะไม่มีขีดแบบนี้
ถ้ามันหมดเป็นยังไงนะครับ
ถ้าน้ำมันเหลือต่ำกว่ายี่สิบลิตรในถังนะระบบจะตัดเนื้อตู้
ครับผม ครับ โอเค ก็จะขึ้นเป็นเองเนี่ย
อ่าจะขึ้นเป็นขีดจะไม่กินเงินลูกค้า
อ่าอ่า
ก็คือ
อ๋อ
ก็คือตั้งลูกลอยคือป้องกันป้องกันคือเวลาลูกค้าใส่ข้อมูลตรงนี้พลาด
ครับ
สมมติว่าพี่ใส่ร้อยลิตรแต่น้ำมันมียี่สิบลิตรอย่างเงี้ย
อ่า
ระบบมันจะไม่ตัดมันจะกินเงินลูกค้าแต่น้ำมันไม่ออก
อ่า อ๋อ
ที่ต้องใส่ลูกลอยไว้เพราะว่าถ้าถ้าหน้าจอชูร้อยลิตรแต่น้ำมันในถังไม่มีมันก็ตัดมันก็จะไม่กินเงินลูกค้า
อืม อืม แต่ไม่กินเงินลูกค้าอ่า
อ่าใช่คือป้องกันการผิดพลาด
อ่าอ่า ครับผม
อืมครับ
แล้วก็ให้เราเอาน้ำมันมาเติม
ให้
คือที่การยี่สิบ
น้องสด
อ่า
อธิบายวิธีนะครับ
แล้วก็ ลิตร
ครับ
อ่าที่เรา
เพราะทีมงานเรามาสามคน มันจะได้ไม่ต้องแย่งกันอธิบาย
เติมติดเตอร์ก่อน
เติมปุ๊บถ้ามันเป็นขีดนะ อ่าแล้วแต่เป็นไหนก็ได้
เอออ่า
อ่าก็คือแบบสำรองนี้ในกรณีที่ไฟดับมันจะอยู่ได้ประมาณสองชั่วโมง
ครับผม
สมมติว่าลูกค้าเติมเติมน้ำมันอยู่ไฟดับปุ๊บมันจะไม่ตัดเงินลูกค้าไปเลยต้องก็คือผสมเนี่ยคือไม่ดับ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะตู้ครับ
ไปตอนนี้ก็อธิบายข้อมูลคุณสมบัติของตู้
มันก็ขึ้นปกตินะ ขึ้นปกติปุ๊บ พี่โอเสร็จพี่ก็ป้อนข้อมูลตรงนี้ด้วยกดขายแช่ดังเสร็จปุ๊บสมมติว่าของเก่าเหลือสามสิบหก
คร่าวๆ
เดี๋ยวผมขอตั้งใหม่ทีนะ
อ่าได้ครับสมมติว่าของเก่าเหลือสามสิบหก
ครับ
พี่มาลงอีกห้าสิบพี่ต้องใส่แปดสิบหกเข้าไปถูกต้อง
แปดสิบหก อ่า
พี่จะทำนะ
แล้วก็กดตั้งใหม่
มาลอง
อ่าผมกดกด
จะทำอะไรครับ
ตั้งราคาก่อนเอาเอาลองตั้งราคาก่อนเลย
นะ
ถ้าครับกดปุ่มเหลืองนี้นะครับ
ปุ่มเหลืองแล้วปล่อยเลย มา แล้วก็ปุ่มเขียวจะเพิ่มจำนวนปุ่มแดงเนี่ยจะเลื่อนหลัก อ่าเราต้องการเลขไหนแล้วก็
สี่สิบหกไปก่อน
ห้าสี่หก <coughs> โอเคทีนี้มันจะหน้าปกติแล้ว
ครับผมอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ส่วนส่วนส่วน
อ่าตั้งน้ำมันกดปุ่มขาวค้าง
เขาแค่
ก็ในวิธีการตั้งปริมาณน้ำมันนะครับแล้วก็ไปกดปุ่มเขียวเลยแล้วก็เลื่อนไปปริมาณที่เราต้องการจะปริมาณที่เราเติมใส่ถังอะ กดแช่ถ้ากดแช่มันจะวิ่งยาว อ่าถ้าเกินไปก็กดไปเลยเลยให้มันเลยไปเลย
ให้มันเลยเหรอครับ
มันก็จะวนกลับมาใหม่
อ๋อถ้าเกิดเลยไปสองร้อย
อ๋อถ้ามันเลยสองร้อยมันก็จะวนกลับมาใหม่ อ่า ถ้าใกล้ใกล้เราก็คอยกดทีละทีอ่ะ
ครับ
ถ้าใกล้ตัวเลขที่เราต้องการอ่ะ อ่าก็กดไปอีกหกครั้งนะเห็นไหม
ยังไม่ติดใส่เลยเลย
ถ้าใช่อ่าแล้วก็กดแดงมันจะเลื่อนมาหน้าปกติละโอเค
สองก่อน
สองอย่างส่วนใหญ่
สองอย่างแค่นี้
จะให้ตั้งตั้งแค่นี้ตัวอื่นไม่ต้องไปตั้งมันเพราะตั้งค่าโรงงานไว้ให้แล้ว ตอนนี้ก็เรียบร้อยตั้งระบบตั้งอะไรส่ง
เดี๋ยว ส่งคู่มือพี่พี่เดี๋ยว
อ่าอ่าเดี๋ยวส่งไอ้นี่ ก็ตั้งระบบตั้งอะไรสอนให้น้องเขาตั้ง ราคาขายตั้งปริมาณน้ำมันเรียบร้อยส่วนอย่างอื่นเนี่ยคือจริงๆไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับเพราะว่าจะตั้งค่ามาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยละ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดมี ก็เคยมีแบบคล้ายๆ error หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราก็มาให้ตรวจเข้าเมนูเข้าเมนูก็ง่ายๆครับ เข้าเมนถ้าเมนูง่ายๆเลยมามาตรงนี้ตรงนี้ กดปุ่มเหลืองค้างไว้
ที่ปุ่มหนึ่งครั้งไว้
อืม มันจะเป็นเมนูเหมือนเมนูโทรศัพท์อ่ะอ่ะ มันจะขึ้นว่า ดี แอล ใช่ไหม
อ่า
พอเรากดปุ่มเขียวไป
ครับ
อันนี้จะเป็นเวลาปัจจุบัน time แต่ไม่รู้ทำไมมันเป็นตัว N นะจริงๆมันต้องเป็นตัว M นะ อ่ะตรงไหม
ตรงครับสี่สิบสี่
เวลาเปิดไฟหัวตู้ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น
อ๋อมีไฟหัวตู้เหรอ
อืมมีปะติดปะ
ไม่มีมีปะ ไม่มี มีครับ
มีมี
ก็คือไฟตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่มันจะอยู่ข้างในเนี้ยจะอยู่ข้างในนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ข้างใน
หกโมงติดครับ
อ่ะอันนี้เวลาเปิดไฟแล้วก็เรากดเลยลองกดกดเขียวเขียว มันจะเป็นเวลาปิดไฟตอนเช้า
ไฟอ๋อ
อ่ะเปิดไฟ กดไปมันจะเป็นขายขั้นต่ำสิบบาท
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะเอายี่สิบเราก็กดปุ่มแดง
ปุ่มปุ่มแดงนี่
อ่ากด อ่าก็
อ๋อเพื่อให้มันกระพริบอย่างนี้
อ่ากด
คือคือคือปุ่มแดงให้ปุ่มเขียวอ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนตัวเลข อ่า แล้วทีนี้กดปุ่มเขียวจะไปอีกเมนูหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอันนี้เป็นแรงดันน้ำมันอ่ะกดไปอีก อ่าจบก็กดปุ่มแดงมันก็จะไปหน้าปกติแค่นี้เอง
จบ อืม
อันนี้คือเข้าเมนูมัน แต่พี่ไม่อยากให้เราไปทำอะไรให้แค่ตั้งราคากับตั้งปริมาณจบอันอื่นเขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคก็
ตั้งราคา กดปุ่มเหลืองทีหนึ่ง
ตั้งราคากดแล้วปล่อย
เออกดปุ่มเหลืองทีหนึ่งแล้วปล่อยแล้วก็มาตั้ง
แต่ถ้าตั้งเมนูให้กดค้าง
ครับ
แต่ว่าถ้าตั้งน้ำมันก็กดปุ่มขาวค้างไว้แล้วก็มันจะขึ้น
ถ้าเกิดตั้งปริมาณกดปุ่มขาวค้างไว้
อืมมันจะขึ้นคำว่า S
ครับ
ก็สำหรับ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลก็มาติดตั้งตู้น้ำมันให้ที่ อ่า นครปฐมโดยทีมงานน้องสดนะครับ มา ก็เป็นการ ดีลงานกันเป็นการ connection งานกัน กับที่บริษัทนะครับก็ทีนี้ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็มีตู้มีถังดับเพลิงมีอะไรให้พร้อมหมดนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็ถ้าสนใจตู้น้ำมันหรือตู้น้ำมันมีปัญหา สามารถเรียกใช้บริการจากลุงน้ำตาลได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก ห้า สาม เจ็ด สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เจ สาม แปด ห้า สอง นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ